โย ว่าไงวัยรุ่น D-Max ฉลามบก 2020 1.9 โฉมใหม่ ป้ายแดง ออกรถ0 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,900 ครับพี่น้อง ชม โอ้โห สวยๆ เดิมๆ งามๆ บางๆ นะพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีไม่ต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับ ล้อแม็กที่ E37 ยางล้นๆ ยางล้นๆ ยางล้นๆบ่ผิด <laughs> ยางล้นๆบ่ให้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้ โอเคบ่นะสวยๆครับพี่น้องนะเกียร์6สปีดไม่70,000โล 2020 ครับนะฟรีดาวออกรถ0 บาทเท่านั้นแหละ เออมันจริงยากอย่างซื้อรถไอเสียมที่ไปดาวอย่างไรเนี่ยขายยากมันสิได้ขายป่ะพี่น้อง โอ้โห remap กล่องมาด้วย เครื่องเดิมๆนะ liner ไม่มี สวยๆ บางเดิมทั้งคัน จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้ในสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครนะค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลุงแผงลอยนะรับจบ0 บาทเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะมาโรดทุกอาชีพ ตัดไม้เผาถ่าน ไอเสมรถซิ่งผู้นี้ รับจบที่0 บาทครับพี่น้องวัยรุ่น ไปห้องเครื่องหน่อยนะเอาเครื่องเดิมๆฝาครอบเครื่อง เดี๋ยวเอามาใส่ให้ remap กล้องอุด EGR มาหน้าเดิมข้างเดิมเครื่องเดิมๆจ้ะแผ่นเพจเดิมฝาโปงน็อตไม่ถอดน็อตไม่ขยับ โคตรสวยครับพี่น้องวัยรุ่น รับจบที่0 บาทนะจัดได้เต็มราคาขาย 589,000 บาท ออกรถ0 บาทฟรีดาวฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว ดอกเบี้ย0% 12 เดือน ปีแรกพี่น้อง FC ผ่อน6,900 หลังจากนั้นผ่อน 10,000 บาทตลอดสัญญา จองผ่านออนไลน์เอาส่วนลดไป 20,000 บาท จาก 589 เหลือ 569 ครับพี่น้องวัยรุ่น FC อยากได้รุ่นไหน ยี่ห้อไหน เจอใต้คอมเมนต์คลิปหน้าอยากดูอะไร ไอเสมรถซิ่งคนนี้จัดมารีวิวให้ครับพี่น้อง พิมพ์คำว่าแก๋วพิมพ์คำว่าสุดด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเสมคลิปหน้า เดี๋ยวไอเสมจัดมารีวิวให้อีกครับพี่น้องวัยรุ่นเจ้า